วันนี้มาดูร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟเขาจัดตกแต่งทางเข้าอะค่ะ ตอนแรกนะคะ ยังงงๆเลยนะคะว่า เอ๊ะ เรามาเที่ยว ตรง ย่าน นะคะ ที่สูงที่สุดหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลย เอ๊ะ พอเดินเข้าไปใช่ไหมคะ นี่ เดินเข้าไป แต่ก่อนเดินก็แอบมองนะคะ ว่าทางเข้าเป็นยังไง แบบนี้ค่ะ เป็นอาคาร อันนี้คือโรงเรียนนะคะ ที่เขามีร้านกาแฟในการจัดสรร ให้กับนักเรียนนะคะ ที่มีความสามารถหรือความสนใจทางด้าน อาหารเครื่องดื่มนะคะ มาทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ มีคุณครูคอยดูแล ตรงนี้เป็นสวนด้านหน้านะคะ นี่เลยสวนด้านหน้า เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย อึ้งค่ะ อึ้งเนาะ คิดว่านะคะ อยากจะทำแบบนี้บ้างเนาะ นี่มีน้ำพุนะคะ แอร์เย็นนะคะ นี่เลยนะคะ อ๋อ จากนั้นก็จะมีต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็จะมีไม้นะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่า เดินเข้ามาเป็นเหมือนกับ เหมือนกับอยู่บนภูเขาแบบว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ นี่คือทางเดินนะคะ ที่เดินเข้ามา เพื่อที่จะต้อนรับในส่วนของผู้มาเยี่ยมชม สถานศึกษา ตรงนี้นะคะ เข้าไปก็จะเป็นน้ำตกนะคะ ไหลออกมาแบบนี้นะคะ ไหลลง เสร็จแล้วก็จะเป็น จะจัดตกแต่งเป็นถาดๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีต้นไม้ บนต้นไม้ก็จะมีกระถางดอกไม้อีกนะคะ ลานด้านหน้าทุกมุมนะคะ จัดสรรได้ลงตัวมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี คนที่มา นั่งทานนะคะ ตรงนี้นะคะ เอาละนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่า เอ๊ะ เดินยังไง เดินยังไงนะคะ เดินขึ้นมายังไงนะคะ ใครมาเข้ามาใหม่ๆก็บอก เฮ้ย สวยมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ ตอนนี้กำลังอัดวิดีโอ ตอนนี้กำลังอัดวิดีโออยู่นะคะ รู้สึกยังไงคะ teacher รู้สึกยังไงคะ เข้ามาแล้วรู้สึกยังไงคะ รู้สึกแบบเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ มีเปลนะคะ แล้วก็จะมี นี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ มีครูสลาด้วยตรงกลางเห็นไหมคะ นี่ เบิร์ดไอตายด้วย นี่เลย พอเข้ามาแล้วก็จะเจอนะคะ คุณครู คณะคุณครูที่มาศึกษาดูงานกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเสือดาวนะคะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เคาน์เตอร์บาร์ขายอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ แล้วก็จัดด้วยสวนนะคะ ตรงนี้นะคะ เคาน์เตอร์บาร์นะคะ ธรรมชาติมากเลยค่ะ เป็นตู้ผลไม้นะคะ ท่านอาจารย์คะสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังลง YouTube ค่ะ <laughs> ค่ะใช่แล้วค่ะอาจารย์ขาโรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะคะมาศึกษาดูงานนะคะจากโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกนะคะกับคณะคุณครูรู้สึกแบบประทับใจมากเลยค่ะโดยเฉพาะทางเดินเข้ามาค่ะท่านอาจารย์คะเดินเข้ามาเนี่ยปุ๊บเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ
อ๋อ
แล้วเข้ามาตรงนี้เสร็จเป็นโพเดียมขายอะไรคะขายอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จากจุดที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เราเรียก ว่าร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน
อ๋อร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน
แต่บรรยากาศของที่นี่อาจจะดูเหมือนร้านกาแฟถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนที่ มีให้กับนักเรียนที่มาเรียนห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
Smart Chef
ค่ะ Smart Chef นะคะ
เป็นโปรแกรม การจัดการครัวและประกอบอาหาร
อ๋อเป็นโปรแกรมนี้เอง
ที่จริงเด็กมีชั่วโมงในการมา จดออเดอร์รับออเดอร์แล้วก็เสิร์ฟนะคะ
อ๋อค่ะ
เด็กมัธยม 6 ถ้าเป็นม.6 นี่ก็คือกดเครื่องกาแฟเป็นแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ที่ท่านผอ.
ค่ะ
โรงเรียน สร้างห้องปฏิบัติการเนี่ย มันอาจจะเป็นห้องปฏิบัติการที่แบบ
ค่ะ
มันอยู่ในโลกเสมือนจริงไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเจอจริงเลยใช่ไหมคะ
มันมาร้านกาแฟใช่ไหมคะแต่แท้จริงแล้วที่นี่คือห้องปฏิบัติการของนักเรียน
โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะ เป็นห้องปฏิบัติการนะคะโอ้เซอร์ไพรส์มากกว่าเลยค่ะนี่
ค่ะ
นึกว่าเป็นร้านค้าเป็นห้องปฏิบัติการที่เป็น่
ใช
วิชาอะไรคะอยู่ใน
ถ้ากลุ่มวิชาเพิ่มเติมของเด็กกลุ่มนี้ก็จะอยู่การงานอาชีพ
การงานอาชีพใช่ไหมคะ
อยู่กลุ่มสาระการงานอาชีพค่ะ
อืม เช่นเด็กๆเข้ามาเรียนนี่พื้นฐานเด็กๆนี่ต้องรู้อะไรบ้างคะถึงจะมาสามารถชงกาแฟได้อย่างเงี้ยค่ะ
เด็กก็เรียนวิชาพื้นฐานตามแกนกลาง
อ๋อหลักสูตรแกนกลาง
ส่วนวิชาเพิ่มเติมต่างหากค่ะ คือวิชาที่เปิดใหม่ให้กับนักเรียนโปรแกรมที่เลือกเรียนหลักสูตรนี้
ค่ะดูแล้วเหมือนว่า ทั้งคุณครูเอยทั้งนักเรียนเอยนะคะเป็นการเรียนการสอนที่ด้วยใจจริงๆนะคะใจรักจริงๆขอขอบคุณนะคะในการนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตชมร้านอีกนิดหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ได้
นี่นะคะเด็กๆมาดูกันอันนี้เป็นตู้ผลไม้สดนะคะ แล้วก็เค้กนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็จะมี plan นะคะในส่วนของราคาค่ะราคาก็ไม่ได้แตกต่างกับท้องตลาดเลยนะคะราคาก็สบายๆนี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีที่เมื่อซื้อแล้วนะคะก็จะมีนี่ค่ะถาดตรงนี้เลยจะเป็นการสั่งนะคะ เป็นการเรียนรู้สดๆนะคะของ นักเรียนที่ เรียกได้ว่าเรียนการอาชีพนะคะ ได้เจอกับสถานการณ์จริงนะคะ โอเค นี่เลยการชงกาแฟจริงนะคะ นี่เลย แล้วก็จัดการ มีเกี่ยวกับ เรียกอะไร ไอศครีมด้วยนะคะ นี่เลยไอศครีมน่าทานมากเลยนะคะ แล้วไว้กัน ไว้เรียนรู้กันคราวหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะจื๊บเราจบด้วยถาดกาแฟดีไหมหรือว่าจบด้วยที่ไหนดี จบไว้ที่ลานสวยๆตรงนี้แล้วกันนะคะบ๊ายบายโดยรอบนะคะ สวัสดีค่ะ